พี่ๆแห่เป็นห่วงพี่ธีร์ คุณแม่อัปเดตล่าสุด หามด่วน ห่วงแฝดพี่ พี่ธีร์ลูกชายฝาแฝดบีมออย ไม่สบายหนัก คุณแม่เผยลูกชายไม่ยอมกินข้าว พี่ๆแฟนคลับแห่เป็นห่วงหนักมาก เมื่อพี่ธีร์ลูกชายฝาแฝดบีมกวี และคุณแม่ออยนั้นไม่สบาย ต้องแอดมิดด่วน ล่าสุดในเพจ ที พี ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวไม่สบายของพี่ธีร์ว่า เมื่อวานพี่ธีร์แอดมิดเรียบร้อยฮะ แตะมือต่อจากน้องพีเลย ไม่ยอมทานอะไรเลย คุณหมอเลยบอกว่า อาการพี่ธีร์จริงๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่พอไม่ยอมทานข้าว ทานน้ำ ร่างกายเลยอ่อนแอ ทำเอาแฟนๆห่วงไม่น้อย หลังน้องทีลูกชายสุดที่รักของบีมกวี ต้องแอดมิดเพราะไม่ยอมทานข้าว เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว อินสตาแกรม ได้โพสต์อัปเดตว่า เมื่อวานพี่ธีร์ แอดมิดเรียบร้อยแล้วฮะ แตะมือต่อจากน้องพีเลย ไม่ยอมทานอะไรเลย หมอบอกว่าพี่ธีร์จริงๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่พอไม่ยอมทานข้าว ทานน้ำ ร่างกายเลยอ่อนแรง มานอนคืนเดียว วันนี้สดใสแล้ว ตอนนี้ตัวที่ทำให้เด็กๆ แบบนี้กำลังเป็นกันเยอะนะคะ ขนาดพี่ธีร์ น้องพี อยู่แต่บ้านยังเป็นเลย ต้องขออภัยพี่ๆ โรงพยาบาลในความวุ่นวายของพี่ธีร์เมื่อวานด้วยนะคะ และเพิ่งรู้ว่าเขามีอุปกรณ์ช่วยในการตรวจ ไม่คิดว่าจะมีคนคิดและประดิษฐ์ออกมา มันเจ๋งมาก วันนี้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอปิยรัตน์ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะทำเอาพี่ๆแฟนคลับ ใจหาย แห่คอมเมนต์เป็นห่วงน้องทีกันมากมาย เช่นหายไวๆนะลูก โทรสงสารพี่ธีน้องพี ดูแลพี่สายใกล้ชิดเลยนะคะ หายไวๆนะครับ พี่ธีคนเก่ง น้องพีเป็นคุณหมอ ของพี่ธีคอยดูแลพี่ชาย น่ารักมากครับ เวลาพี่ธีไม่สบาย น้องพีจะคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆ พี่พีเสมอ น่ารักมากครับ หายไวๆนะครับ แข็งแรงไวๆ พี่น้องคิดถึงกันแน่ๆเลย ไม่ได้นอนด้วยกัน หายแล้วกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ลูกชายฝาแฝดของพ่อพ่อและหมามีออย กับบีมกระวี อย่างน้องทีน้องพี กำลังฮอตและมาแรงสุดๆ ใครๆก็ต่างหลงรัก และสมัครเป็น เอฟ ซี กันทั่วประเทศจริงๆค่ะ